เกิดมากครับผมแรงมันจับผู้หญิงพร้อมมุดกับมือมันหนีเข้าไปในโรงนาแล้วครับผม ท่านรองทำยังไงต่อดีครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย Yes แม่เป็นรูเลยอ่ะ
สงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรอง
เรียกสิงค์ะนองนา ขอเพลงหน่อย
มาแล้วครับท่านรอง
วิ่งสิไอ้เหี้ยวิ่งสิวิ่งสิไอ้เหี้ย ไอ้เปรตไหนมาทำกูวะ กูเอง
ฮะ
สิงค์ะนองนาเลือกใช้แต่เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิ
ยกมือขึ้น
คนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง